เจนนี่ปลูกถั่วลิสงไว้ประมาณเดือนกว่าๆเกือบสองเดือน ก็ตอนแรกก็จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ก็พยายามที่จะเอายอดแล้วก็ขึ้นบนหลังคาให้ได้ให้โดนแสงแดด เพราะว่าในบ้านที่ปลูกไว้ข้างรั้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแสงแดด เพราะว่าตึกแล้วก็หลังคาจะบังไว้ พอขึ้นยอดเสร็จแล้วก็หลายวันแล้วที่ไม่ได้สังเกตคิดว่าเออคงคงเป็นดอกแล้วก็ร่วงน่าจะหลุดโรยแล้วแหละไม่เป็นไร วันนี้โอ้โห มองขึ้นไปเป็นฝักแล้ว ดีใจมากๆ เจนนี่เป็นคนที่ชอบปลูกผักปลูกอะไรพวกนี้ แล้วก็อย่างหนึ่ง ไม่ต้องออกเยอะก็ได้ แค่ออกมาฝักเดียวเนี่ย หรือว่าให้ผลิตผลแค่เห็นดอกหรือว่าเห็นผลสักครั้งหนึ่งอ่ะ มันเป็นความที่แบบดีใจมากๆที่สิ่งหนึ่งที่เราชอบธรรมชาติและชอบปลูก แล้วก็ไม่มีสารพิษ เจนนี่ก็จะเป็นแบบนี้อยู่ทุกๆที่ หรือว่ามีโอกาสที่จะปลูกอะไร เจนก็จะปลูกไว้มะกรูดเห็นไหมมะกรูดก็มีนะ มีน้ำเต้า แล้วก็มีถั่ว แล้วก็มีขมิ้น แล้วก็มีแตงกวา แต่แตงกวาเนี่ยน่าจะไม่ประสบความสำเร็จแล้ว เพราะเจนเห็นหนอนมันกิน แล้วก็แมลงกินใบหมดแล้วก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วันหน้าเราก็ต้องปลูกใหม่ เพราะเมล็ดเจนซื้อมามันก็ยังมีอยู่ แต่วันนี้ดีใจนะที่มีผลให้แล้ว